สูตรทำผัดไทยกุ้งสดอร่อยๆค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกที่ต้องเตรียมก็คือ เส้นผัดไทยแช่น้ำแล้วนะคะ 200 กรัมค่ะ เตรียมกุ้งสด 100 กรัม เตรียมมันกุ้ง 1 ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอย 30 กรัม ใบกุ้ยช่าย 40 กรัม ถั่วงอก 120 กรัม กุ้งแห้ง 30 กรัม ไชโป๊ 1 ช้อนโต๊ะ เต้าหู้แข็ง 3 ช้อนโต๊ะ ไข่เป็ด 3 ฟอง และน้ำมันสำหรับผัด 1 ทัพพีค่ะ ต่อมาเรามาดูผักที่เราจะต้องใช้เป็นผักเคียงนะคะ เราเตรียมผักกุ้ยช่ายค่ะ เตรียมถั่วงอก ถั่วลิสงป่น น้ำตาลทราย มะนาว และพริกป่นค่ะ ต่อมาเรามาดูส่วนผสมทำน้ำซอสผัดไทยกันค่ะ เราใช้น้ำมะขามเปียก 250 มิลลิลิตร น้ำปลา 250 มิลลิลิตร น้ำตาลมะพร้าว 250 มิลลิลิตร คือเอาส่วนผสมทุกอย่างนี่แหละค่ะ เทใส่หม้อและเคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากัน เคี่ยวให้ละลายและเราก็พักไว้ค่ะ พอเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำผัดไทยกุ้งสดอร่อยๆกันค่ะ เริ่มแรกก็ยกกระทะขึ้นตั้งเตาก่อนนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ใส่หอมแดงลงไปเจียวให้หอมค่ะ แล้วเราก็ใส่กุ้ง ใส่มันกุ้ง ใส่ไชโป๊ ใส่เต้าหู้ แล้วเราผัดจนกระทั่งกุ้งสุกค่ะ หลังจากนั้นตักกุ้งพักใส่จานไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือให้เราใส่เส้นผัดไทย และผัดเส้นจนเส้นนุ่มนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือใส่ซอสผัดไทยลงไปค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วขั้นตอนที่ 4 ก็คือใส่ถั่วงอก ใส่ใบกุ้ยช่าย และใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วเราก็รอจนกระทั่งไข่เกือบสุกค่ะ ใส่กุ้งที่เราพักไว้ตามลงไป แล้วผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตักผัดไทยกุ้งสดเสิร์ฟกับเครื่องเคียงที่เตรียมไว้ ผัดไทยที่อร่อยนะคะ จะต้องมีรสชาติเปรี้ยว เค็ม และหวานค่ะ